でもこれはあのねあのパパ見てそうやるこぼれちゃったらパパこぼれちゃったらちゃんと私の物のこうやって置いてねああダメなんこれは <S <S これパワで、ね、しょそう อันใหม่หนูจะไปเก็บตุนเลยนะอะไรป๊ะป๋า1ใบให้เลยจ้ะนะป๊ะป๋าให้อาเซฟฟุเตะอาเซฟฟุเตะดูตาเลยไงนั่น โอเคค่ะๆๆเดี๋ยวเชดี้เดี๋ยวมาใส่อะไรนะนูสร้างเป็นอ๋อมื้อนี้ okay. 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 นั่นเด็กสกีในมุมใตในมุมใตเหรอแล้วเมื่อกี้บอกอ้วงอนนะหรือีคีฮอรนะอะไรต่างต

ôi chim ý chẳng được chú ý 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 chú này chú ý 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 chú

英語するあの、この YouTube 送っていくこの前、これだけおかん、多分入らないや、おかんにでし、うん、そ,それ、英語パパパパ書いて英語英語じゃなくてもこのまんまじゃんあじゃあ、書いてはい、アロイマーじゃあ、マッコ書できないから、入れるときはもうすないやうっきりたい พี่ใจทาไหนรู้ไหมพี่แจ๊ว้าวแล้วเขาซอยใหญ่เป็นหลังบตู้บกว้างข้าวหอมอ่นะมันเป็นต้นองกระเจเดินไปวักินเลยไปเดินไปเลย

Tambah pulak. Aligato, Mickey, aligato, jute, aligato, jute. Oh, makapin. Tunggu.

ภาษาไทยวะคุณได้ค่ะขอโทร pues ศ an okay, ัพท์เลยค่ะเหอวะโอเคได้ค oh. uh ่ะเดี oh. so uh ๋ยวอียอียวิกิตาเอ็กซ์กอโซเไอเลยลูกเจมปุเออวาเซตา

โาาอเคน,นะคะชุดนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ